และจากกระแสข่าวที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาออกประกาศ ห้ามประชาชนรับประทานข้าวมันไก่เนื่องจากปนเปื้อนเชื้ออหิวาเทียม จนสร้างความตกใจให้กับประชาชนเป็นอย่างมากนะคะทำให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องออกมาชี้แจงข้อเท็จจริง เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชน ติดตามจากรายงานค่ะ
เอกสารทางราชการของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาที่มีการขอความร่วมมือในการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโรคอาหารเป็นพิษและมีเนื้อหาระบุว่าพบผู้ป่วยโรคอหิวาเทียมระบาดในพื้นที่ทางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือสันนิษฐานว่าอาจจะเกิดจากการรับประทานเลือดไก่ที่ผสมอยู่ในข้าวมันไก่ซึ่งมีการเผยแพร่ผ่านสื่อออนไลน์สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนเป็นอย่างมากเนื่องจากมีการประทับข้อความงดข้าวมันไก่อย่างชัดเจนทำให้นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาต้องเรียกประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพร้อมยืนยันว่าเป็นการปลอมแปลงเอกสารทางราชการเพราะหนังสือฉบับจริงไม่มีข้อความห้ามรับประทานข้าวมันไก่อย่างแน่นอน
ส่วนเอกสารของสาธารณสุขจังหวัดนั้นที่มีคนไปปั๊มคำว่างดข้าวมันไก่นั้นไม่เป็นตัวคำดังกล่าวสสจไม่ได้เป็นคนดำเนินการไม่ทราบใครไปปั๊มตาชื่อคำนั้นลงกล่าวทางสาธารณสุขจังหวัดเน้นเฉพาะเลือดไก่เท่านั้นนะครับเราไม่ได้พูดถึงข้าวมันไก่ว่าห้ามบริโภคฉะนั้นอันนี้ไม่ทราบว่าใครไปเติมปั๊มตัวใหญ่ๆเข้าไปแล้วไปเผยแพร่ในโซเชียลมีเดียนะครับ
และแม้ว่านายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดนครราชสีมาจะออกมาชี้แจงเพื่อสยบข่าวลือทั้งหมดแล้วแต่กระแสข่าวยังคงแพร่สะพัดอย่างรวดเร็วจนทำให้อธิบดีกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขต้องออกมายืนยันอีกครั้งพร้อมกับการรับประทานข้าวมันไก่โชว์เพื่อเรียกความเชื่อมั่นโดยเน้นย้ำว่าประชาชนยังสามารถบริโภคข้าวมันไก่ได้ตามปกติแต่จะต้องปรุงให้สุกและสะอาดถูกสุขอนามัยและเมื่อทีมข่าวลงพื้นที่สำรวจบรรยากาศตามร้านข้าวมันไก่ในตลาดบางใหญ่ซิตี้จังหวัดนนทบุรีพบว่าไม่ได้รับผลกระทบจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นเพราะยังมีลูกค้ามารับประทานข้าวมันไก่ตามปกติ
จากการที่มีการระบาดของเชื้ออหิวาเทียมอะค่ะ
100%ครับ
ทานทุกวันไหม
ทานทุกวันครับ
แล้วมั่นใจไหมคะว่าจะไม่ติด
มั่นใจ 100%ครับ
ขณะที่เจ้าของร้านก็ให้ความสำคัญกับขั้นตอนของการปรุงอาหารที่ถูกต้องตามสุขลักษณะและได้มาตรฐานไม่ว่าจะเป็นการสวมใส่ถุงมือและหมวกคลุมผมตลอดเวลารวมทั้งการทำความสะอาดไก่และเลือดไก่ซึ่งผ่านการต้มด้วยอุณหภูมิที่ร้อนจัด
ไก่ผมก็ <coughs> ต้ม ก็100 องศาขึ้นไปนะฮะ แล้วก็เลือดก็ต้องต้มให้สุก ไก่ก่อนจะต้มเนี่ยก็ต้องล้างต้องเอาเกลือ เข้าไปควักข้างในแล้วก็ล้างเสร็จแล้วก็ มาข้างนอกก็ต้อง ใช้เกลือลูดให้มัน ให้เมือกมันออกมาเนี่ยมันจะได้ไม่คาว รับรองฮะที่ร้านอร่อยแล้วก็สดใสสดสะอาดปลอดภัย
ทั้งหมดนี้เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของการบริโภคข่าวผ่านสื่อออนไลน์ ที่สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชนในทางที่ผิด หากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่รีบออกมาสยบข่าวลือ อาจส่งผลกระทบในวงกว้าง ขณะที่ประชาชนเองก็จะต้องใช้ความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้น